กินก๋วยเตี๋ยวทุกคนกินก๋วยเตี๋ยวมาเนี่ย สุดร้อน
ภาษาเขาลือเนี่ยแม่เป็นหยังพี่น้อง
อืม ร้อนแท้ ก็สิเย็นกับ เฮิงเติบ ถ้าซื้อกินใหม่ๆยังสิแซ่บอยู่นี่ถ้าไปย่างออกไปซื้อข้างนอกกลับมาเป็นก้อน ก็บ่แซ่บ อื้อหือ มาฮ้อนแท้ อืม อยากขายก๋วยเตี๋ยวนี่เนาะ เฮ็ดสูตรนี้แล้วก็ ผักหลายๆใส่กะปิ อ้าวมันหยังเนาะบัดนี้เนาะ โอ้ ผักหลายๆกินก็แซ่บ แกมพริกหน่วยกะปิ อืม
แล้วไปใส่ คนมาแหงมาแหน่เด้อ
อืม ไปหาเสียงดวงบนเนาะพี่น้องบัดนี้กินแล้วก็ได้ อืม อืม น้ำเย็นนี่เลย เส้นเหนียวนุ่มแซ่บ